สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนๆ เห็นไหม ฝนมืดฟ้ามัวดินมาแล้วเพื่อนๆเอ้ย น่าเบื่อมากที่อังกฤษ ทั้งฝนทั้งไอ้นี่เพื่อนๆ ทั้งฝนทั้งพายุทั้งลมนะ เป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก เห็นสายรุ้งไหมเพื่อนๆสายรุ้งหรือรุ้งกินน้ำนั่นแหละ มันคงไม่มีมันไม่มีหิมะหรอกจ้ะ จอยคิดว่าเป็นฝนมากกว่า เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากที่อังกฤษ ตกทุกวันจ้ะ อันนี้คือหลังบ้านนะเพื่อนๆนะ เนี่ยหลังบ้านจอยก็จะประมาณนี้จ้ะ เห็นไหมถังขยะ ทุกหลังคาเรือนจะต้องมีสี่ถังถังขยะนะเพื่อนๆเนี่ยมีอยู่สี่ถังขยะจ้ะ มีดำน้ำเงิน น้ำตาลเขียว เขียวนี่สำหรับใบไม้พวกหญ้าพวกอะไรสำหรับเกี่ยวกับการ์เด้นจ้ะ ส่วนน้ำตาลก็คือเกี่ยวกับพวกกระดาษหนังสือพวกหนังสือสือพิมพ์พวกกล่องอะไรเงี้ยจ้ะ แล้วก็น้ำเงินก็พวกขวดพวกแก้วจ้ะ พวกพลาสติกอะจ้ะ สีดำก็ขยะเปียกจ้ะ นี่สภาพหลังบ้านจอยก็จะประมาณนี้จ้ะลุงกินน้ำหายไปแล้วเพื่อนๆพี่แอนดี้แอนดี้พี่แอนดี้จะไปรับน้องแอนจ้ะ ประตูก็จะฝืดหน่อยจ้ะช่วงนี้ ประตูจะฝืดเพราะว่าฝนตกที่นี่ไม้มันบวมน้ำจ้ะรถทำงานจ้ะ นี่ใบชะพูจ้ะเพื่อนๆนะ เอามาไว้ในบ้านจ้ะเขาก็แตกแตกกิ่งดีจ้ะ แตกกิ่งแตกยอดดี จอยก็เอาเข้ามามาในนี้จ้ะ แต่แมงหวี่มันเยอะไงจอยก็เลยมีไอ้ตัวเนี้ยเห็นไหมสีน้ำตาลอะไว้ดักจับแมลงหวี่จ้ะ มะเขือก็เอามาไว้ในบ้านประมาณสองต้นเพื่อนๆอยู่ข้างบนต้นหนึ่ง ข้างบนมีอยู่สองลูก อันนี้มีอยู่ลูกหนึ่งจ้ะ เขาโตช้าเพราะว่าช่วงไอ้เนี่ยนะช่วงหน้าหน้าหนาวอ่ะมันจะโตช้าจ้ะ อันนี้ก็ต้นด่างแล้วก็ไม่รู้เพื่อนๆซื้อมาอย่างนั้นแหละ เห็นมันถูกดี กระถางละห้าปอนด์แต่แต่ว่าเมื่อก่อนซื้อมาต้นเล็กกว่านี้เยอะจ้ะนะ อันนี้ใบใหม่เขาที่ที่ขึ้นมาพอซื้อมาปุ๊บใบนี้ขึ้นมาใบนี้ขึ้นมา อันนี้ก็ใบใหม่จ้ะใบใหม่ แถบแดงเพื่อนๆขี้ฝุ่น เห็นไหมไม่ได้เช็ดมันปล่อยมัน ประมาณนี้เพื่อนๆนะ ฝนตกก็อย่างที่เห็นนะไปไหนมาไหนไม่ได้จ้ะนอกจากไปทำงานอย่างเดียวเพื่อนเอ้ย น้ำก็ เริ่มขึ้นจ้ะ คนไม่ค่อยเยอะจ้ะช่วงนี้อยู่ในออฟฟิศกันนะเพื่อนๆนะ คนเขาอยู่ในออฟฟิศกัน อืม อีกฝั่งนึงก็รถจอดอยู่จ้ะ ออกมาซื้อของเพื่อนๆนะออกมาธุระมาซื้อของจ้ะ ก็เนี่ยเดี๋ยวจะเดินกลับบ้านแล้วฝนก็นะ อย่างถ่ายให้เห็นนั่นแหละครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ ในตัวเมืองก็เงียบนะเพื่อนๆเงียบสงบ มันยังไม่เที่ยงไง อันนี้ก็ยังไม่เที่ยงเลย ยังคนยังไม่เยอะยังไม่ออกมาจากออฟฟิศหาซื้อข้าวซื้อปลากินเพื่อนๆก็เลยเงียบ มันก็ไม่ได้เงียบทุกวันหรอก คนเขานั่งกินข้าวกินปลากันเพื่อน มาเดินไปฝั่งนี้ดีกว่าเร็วดิ ที่แรกจะพาเดินไปตรงโบสถ์เพื่อนๆเอ้ย เดินอ้อม เดินตรงนี้เลยจ้ะ ตึกราบ้านช่องเขาก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ไม่ได้แบบ ใหม่อะไรหรอกจ้ะมีแบบเก่าๆอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆ ต้นไม้ต้นนี้ดูสิ ล้น ยื่นออกมาข้างกำแพงเลย ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านเก่าเพื่อนๆแถวเนี้ย เป็นตึก และบ้านที่แบบเก่าๆแล้วอะ สมัยนานมาแล้วอะจ้ะ แต่ถามว่ากี่นานมานี่กี่ปงกี่ปีไม่รู้จ้ะนะ จอยไม่เคยซักประวัติ หรือ ไอ้นั่นเกี่ยวกับเกี่ยวกับประวัติในหมู่บ้านมากเท่าไหร่เพื่อน ไปเดินขึ้นไป <laughs> เดินเสียงเดินฟังเสียงจอยหอบเนาะ มันหนักไงกระเป๋าจอยเนี่ยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนจอยจะเดินออกไปซื้อของจ้ะ ช่วงนี้ก็ช่วงประมาณแปดโมงครึ่งแล้วเพื่อนๆเช้าแล้วจอยจะเดินออกไปซื้อของที่ห้างจ้ะ แปดโมงเช้า ก็ประมาณนี้จ้ะอันนี้แปดโมงครึ่งแล้วนะหมอกลงหนามากจ้ะเพื่อนๆ หมอกลงหนาจ้ะ บางคนก็ยังไม่กลับไปทำงานหรอกเพื่อนๆเขายังหยุดกันอยู่ อาจจะกลับไปวันพรุ่งนี้กับวันพฤหัสนั่นแหละจ้ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เพื่อนๆฝนตกด้วย คนก็เดินพาหมาเดิน ก็มีคนพาหมาเดินนะเพื่อนๆนะไม่ใช่มีแต่จอยเดิน คนก็พาหมาเดิน ถีบจักรยานวิ่งอะไรประมาณนี้จ้ะ เสียงนกร้อง จะเงียบๆอย่างนี้แหละจ้ะนะ ถ้าวันหยุดเขาก็จะเงียบเขาก็ยังไม่ตื่นนอนกันนะเพื่อนๆ จะมีคนตื่นนอนก็ตอนคนที่มีหมาพาหมาเดินอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ไปข้ามถนน ถนนหลายซอยมาก หลายซอกหลายซอยจ้ะ แปดโมงครึ่งแปดโมงสี่สิบละตอนนี้ สักพักดูไปมันแปดโมงครึ่งนี่แปดโมงสี่สิบแล้วเพื่อน รถมงรถเมย์ก็วิ่งอยู่นะวันนี้เห็นรถเมย์วิ่งเจลีดอยู่จ้ะเพื่อนๆ ต้นคริสต์มาสในหมู่บ้าน เมื่อก่อนเนี่ยมันเคยเป็นธนาคารของธนาคารจ้ะนะธนาคารที่นี่ มีหลายธนาคารนะเพื่อนๆแต่ว่า เขายุบตัวลงจ้ะ ตั้งแต่โควิดเนี่ยแหละธนาคารปิดหลายสาขาจ้ะ ถ้าจะไปธุระธนาคารก็ต้องเข้าไปในตัวเมืองอะ นั้นร้านขายพวก เตาผิงจ้ะนะเตาผิงที่เตาที่แบบ ไว้ก่อไฟผิงในภายในบ้านนะจ๊ะ รถวิ่งเยอะ คนเดินประมาณสัก เจ็ดแปดคนอ่ะมาแต่เช้าเกินไปไงยังไม่ตื่นกัน ด้านหลังเพื่อนๆที่เดินมาเมื่อกี้ อันนี้จะไปห้างจ้ะ โอ้ยหมอก หมอกลงหนามาก ห้างก็อยู่ตรงเนี้ย ไม่ไกลหรอกมองเห็นตรงเนี้ย ไม่ไกลจากบ้านจอยหรอกจ้ะ เดินประมาณสิบนาทีจ้ะ ไปกลับก็ยี่สิบนาที เราจะห้าง